สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง way to go ครับ เมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานวัดครับ วัดป่าวัฒนมังคลารามอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ นี่ครับเมื่อนี้เป็นวัดสายป่าครับมาเบิ่งครับ การละเล่นของเพิ่นก็มีหลายอย่างครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งกัน แต่ว่าที่แน่ๆก็มีหมอลำซิ่งล่ะครับมื้อนี้ นี่ครับมาเบิ่งวัด การละเล่นเพิ่น หลายอย่างครับ เอาบรรยากาศวัดป่ามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ วัดป่าเพิ่นก็จัดงาน ยังนี่ได้ยังนี่มาเจอเขาหรือยังนี่ได้ยังนี่ ว่าจักบาทแล้วนี่ 500 โอ้ไม่เบิ่ง ครับ ฮะ เดี๋ยวคนเนี่ยพ่อน่ะเนี่ยครับเนี่ยโอ้มาเจอคนรู้จักเนี่ย ยังหวานมาอยู่ครับเพิ่นว่าสิมาใกล้หมอลำใกล้สิเล่นหมดแล้วเพิ่นว่าจังสิมาว่าซั่น โอ้ครับครับ ไอ้นางน้ำไม่เด้อมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศโอ้คนนี่เนี่ย นี่ครับเนี่ย อันนี้เป็นกองอำนวยการเพิ่นนี่เพิ่น ก็หาบุญเพิ่นก็หาไอ้เงินเข้าวัดครับบริหาร ในวัดเพิ่น ครับ มีแต่ โอ้ได้ยังแน่เลยได้ครับได้ยังแน่เลยเว้ยนี่ โอ้หลายครั้งเนาะคือคักได้ยินแต่ว่าคือคักแต่ย่างเว้นหมดละ ม่วนเนาะม่วนครับเพิ่นน่ะ เพิ่นม่วนกันครับเพิ่นม่วนกัน ฟังด้วยการเพิ่น ครับ มาเบิ่งครับเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นตะม่วนครับเนี่ยครับเนี่ย
ขออนุญาต 15 นาทีนะ
โอ้ย ม่วนครับเนาะเพิ่นเอาม่วนครับ
กรรมการเลยขอเลยแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับรางวัลจะออกนะครับรางวัลจะออกแล้วนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องผู้ใดได้หัวไปนะครับถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลครับไทยหัวไทยชีวิตหัวนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องให้เอาไปเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ
รางวัลใหญ่ออกแล้วบ่รางวัลใหญ่นะ โอ้รางวัลใหญ่อยู่ทางนี้วะน่ะนี่ครับ มาครับผู้ใดบ่ทันนั่นมาก็มาเบิ่งนี่ รางวัลใหญ่อยู่ในรางวัลใหญ่อยู่ในนี่ว่าซั่นว่ารางวัลใหญ่ ยังมัดออกนะครับเด้อ
หมุนเบาให้เสียคนละ500 บาท
อ่ะพี่น้อง
หมดแล้วหมดแล้วให้บาทเด้อ
หมานไถหมานมันเด้อ
หมานไผหมานมันว่าซั่น
ไถหมานมันนะครับ
อ่ะ โอ้คือคักแต่นายเลยคือคักคือคัก คึกคักแต่นายเลยบัดนี้ เอา มาเบิ่งหม่องจับฉลากแล้ว ได้ยินเพิ่นว่าคึกคักตั้งแต่ยามเว็นเพิ่นว่า โอ้ย คึกคักแต่นาย รอลุ้นรางวัลใหญ่อยู่นี่ บุญผะเหวด
มาพี่น้อง มา มาเอาบุญนำกันบัดนี้ รอบสุดท้ายแล้วบัดนี้
นะ
รอบนี้รอบสุดท้าย
รางวัลใหญ่แม่นอีหยังเนาะ รางวัลใหญ่
งัวพุ้นแหละครับ
โอ้โห ใหญ่คัก ใหญ่คัก งัวสองตัวรางวัลใหญ่
สองตัวพุ้นแหละครับ ปีนี้
รางวัลใหญ่
ปีหน้าว่าจะเอาช้างมาซั่น
ใหญ่กว่าเก่าอีก
ช้างทั้งสองอันกับเสือ
เอา เอา
พร้อมแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่
แต่ว่า
ครับ ทางขายบัตรครับ เจ้าหน้าที่พร้อมไป
นี่ครับ โอ้
ขอเวลาสักครู่นะครับ อีก 10 นาที
รางวัลใหญ่เพิ่นมีงัวนะครับ งัวสองตัว มาเบิ่งนี่เด้อ มาเบิ่ง มาเบิ่งรางวัลใหญ่เพิ่น
ครับ แป๊บเดียวครับ
นี่ครับ รางวัลใหญ่เพิ่น บน
ซื้อไว้ ซื้อไว้เด้อ อย่าซื้อ 500 เด้อ
ช่วงนี้มาลงน้ำมันพันน้ำเพื่อนกัน
นี่ครับ บุญผะเหวดวัดป่าทรายมูล 21 22 มีนาคมนี่ เบอร์ 1 ก็ได้งัว เบอร์ 2 ก็ได้งัว เอา เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 ได้งัว ฮะ
จับเบอร์แล้ว
ยัง เพิ่นว่า อันใหญ่ๆ ยังบ่ได้ออกเด้ เพิ่นว่าห้ามเกินคนละ 500 ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ดีครับ รางวัลใหญ่เพิ่น งัวสองตัว โอ้ ได้ลุ้นกันนี่ นี่ครับ นี่รอลุ้นนะครับ นี่ <laughs> รอแต่จับ โอ้ เพิ่นมาสนับสนุนตั้งแต่ยามกลางเว็นพุ้นเด้ครับเนี่ย ฝั่งทางนี้ก็เป็น
สำหรับเด็ก
ได้ลุ้น ได้ลุ้น โอ้ งัวใหญ่เพิ่น เอา บาดนี้ก็พาพี่มาน้องเขามาเบิ่งครับนี่ ตั้งอันนี้มาก็มีอัน
เลขที่ออก สองหลักนะครับ สองหลักสองหลักนะครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นหมอลำซิ่งนะครับ เพิ่นก็จ้างมาหลายตังค์อยู่ หมอลำซิ่งม่วนๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ เตรียมแล้วเด้นี่ เพิ่นก็เตรียมสิเล่นแล้วนี่ หมอลำซิ่ง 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 โอ้ ม่วนๆ กัน มาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับ มันเป็นบุญผะเหวดครับ ของทรายมูลนี่ อันนี้เป็นวัดที่ 3 แล้วครับนี่ วัด 1 วัด 2 วัด 3 นี่ครับ ช่วงนี้ เป็นวัดที่ 3 แล้ว โอ้ วัดป่าเพิ่นก็สิมี โอ้ ต้นไม้หลายเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวไปไสก็มีแต่ต้นไม้ สมชื่อว่าเป็นวัดป่าอยู่ เนี่ยครับ ก็ติดถนนแหละครับ ติดถนนเลย มาเบิ่ง นี่ครับทางเข้า ทางเข้ามีอยู่สองสามทางพุ้นเด้อครับ สองสามทาง แต่ว่าทางข้างหน้านี่มันสิไปติดถนนเลย แต่ว่าฝั่งทางพุ้นนี่มันอยากมืดได้จักหน่อย อยากมืดได้จักหน่อย นี่ครับ วัดป่าวัฒนมังคลาราม อำเภอทรายมูล สร้างแต่ปี พ.ศ. 2538 เด้อครับ นี่ครับ สร้าง พ.ศ. 2538 ก็นับเบิ่งครับ บวกลบคูณหารเบิ่งก็ว่าได้หลายปีแล้วล่ะ
มาเยอะ เห็น
38 30 ปีแล้วครับ อันนี้ก็ปี 68 แล้ว นี่ครับ ติดถนนใหญ่ครับ ติดถนน ติดถนนใหญ่ คนก็เริ่มทยอยมาแล้ว นี่ครับ ของอำเภอ เป็นวัดที่ 3 ของอำเภอทรายมูล 21 22 มื้อนี้เพิ่นก็มีสมโภชครับ หมอลำซิ่ง
ใครจะมาเต้นเนี่ย ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
มื้อนี้เพิ่นก็มีหมอลำซิ่งครับมื้อนี้ นี่ครับทางเข้า ทางเข้าทางนี้สิแจ้งจักหน่อยนะครับเด้อ แจ้งอยู่ แจ้งสว่างเลย แจ้งดี ที่ก็กว้างขวางครับ กว้างขวางอยู่ แต่ว่าพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตั้งแต่ทางหน้า ตั้งแต่บริเวณที่เพิ่นจัดงานนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
บริเวณในที่เป็นต้นมงต้นไม้นี่ เดี๋ยวบ่พาไปเบิ่ง
เช็ค เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค one two เช็ค
ก็มีของ
ขออนุญาตซาวด์เช็คซาวด์เสียงนะครับ ผม จักสองผลงานเพลงเลยครับเด้อ
เพิ่นก็สิเริ่ม
ผลงานเพลงช้าๆ ครับอาจารย์ ถามข่าวผู้สาวเก่า
ที่ขาดบ่ได้คือของเล่นเด็กน้อยนั่นแหละครับ ของเล่นเด็กน้อย กับที่จับฉลาก จับฉลาก รางวัลใหญ่ก็มีงัวสองตัวเพิ่นว่า รางวัลใหญ่นี่ใหญ่อีหลีครับ งัวสองตัว มีแต่ตัวใหญ่
ขออนุญาตซาวด์เช็คซาวด์เสียงจักสองผลงานเพลงนะครับเด้อ วันนี้ทีมงานเราพร้อมบ่ กำหนดการ 3 ทุ่มทางยาว 21 นาฬิกา 3 ทุ่ม 1 ชั่วโมง
อันนี้เป็นงานวัดคักๆ เลยครับเนี่ย งานวัด นี่ครับท่านผู้ชม เพิ่นก็มารอลุ้นรางวัลใหญ่เพิ่นเนี่ย รางวัลใหญ่เพิ่นเนี่ย งัวสองตัว ทางนี้ทางเข้าคือกันครับ แต่ว่ามันสิมืด บ่น่ามา มาทางมันแจ้งดีกว่าครับ โอเค แจ้งสวยๆ มา เอ้ย
ของผู้บ่าวเก่า มันเป็น
นี่ครับ เพิ่นก็รอลุ้น เพิ่นรอลุ้น เพิ่นรอลุ้น รอลุ้นรางวัลใหญ่เพิ่นนี่ โอ้ คึกคักตาหน่ายเลย นะ ออกแล้วบ่ ออกแล้วบ่ รางวัลใหญ่น่ะ ออกแล้วยัง รางวัลใหญ่ออกแล้วยังเว้ย นะครับ เพิ่นม่วนครับ อันนี้มันเป็นงาน งานสนุกรื่นเริง บางคนก็ได้ นี่นะครับ เพิ่นได้ บางคนก็ นี่ครับ เพิ่นเริ่มได้แล้วรางวัล พัดลม พัดลมแก้ฮ้อน พัดลม 40 บาทเพิ่นว่า เอ้ย มันได้ลุ้นกันเลยเนี่ย นี่ครับ เริ่มทยอยออกแล้วเด้อ นี่รางวัลเพิ่นเนี่ย พัดลมออกหลายตัวแล้ว พัดลมนะ พัดลมออกหลายตัวแล้วครับ เดี๋ยวพัดลม เนี่ย เป็นการทำบุญนำครับ ได้ลุ้นพร้อม เอา นี่ ทางนี้ ทางนี้เข้าแถวเลย ทางนี้เข้าแถว เข้าแถวลุ้นเอางัว รางวัลใหญ่งัว เพิ่นลุ้นเอางัวเพิ่นเลย เนี่ย สนุกสนานเลยครับ เนี่ยครับ งานวัดก็เป็นแบบนี้ครับ งานวัด งานรื่นเริงพร้อม ได้ม่วนพร้อม ได้ของไปใช้ไปสอยพร้อม โอ้ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ละคน โอ้ สุดยอด สุดยอด เอ้า นี่ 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 ของแท้งัวอีหลี นี่ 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 ท่านผู้ชมนี่ พาเพิ่นมาเอางัวนี่ เออ ฮะ นี่ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม งัวออกจักตัวแล้ว งัวน่ะ ออกตัวเดียวหนึ่งบ่
ตัวนี้สายน้อยเลยขาย ขายฉลาก
โอ้
ตอนสิมาลำสิลำบุญ
โอ้ โอ้ โอ้
ขายแล้ว นี่ ขายแล้ว
โอ้ ขายแล้วว่าติ
ตัวนั้น 20 บาทเนี่ยตัวนั้น
เออ โชคดีเนาะ เพิ่นได้งัวไปเลี้ยงนี่นะ เอาเพิ่นว่านี่
เอาเดี๋ยวจะมาเอา
นี่ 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 ของแท้ ของแท้นี่ครับ นี่ เอาหลานเพิ่นจับได้นี่ครับ เพิ่นมานำเอางัวเพิ่นนี่ นี่ นี่ งัวอีหลีเด้อ บ่แม่นตั๋วกันเด้อครับ นี่นอนอย่างนี้อยู่นี่ นี่ นี่แม่นอีหลีนี่ นี่ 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 เอา ดีใจนำเพิ่น ตัวนี้ก็แม่นนี่ เอา
สองตัว
เออ สองตัว สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งออกแล้ว เออ เหลืออยู่ตัวหนึ่งบาดนี่ ตัวหนึ่งเพิ่นนี่ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่นสิถ่าจับเอายามพุ้น ยามมันหมอลำกำลังสิเล่นพุ้น เพิ่นว่า เออ เพิ่นว่านะ เออ มันโชคดีเนาะ จับงัวตัวนี้ 20 บาท เพิ่นจับ 20 บาทนี่ หลานเพิ่นจับได้ <laughs> โชคดี เออ บาทละ 20 บาทนี่ นี่ เอา เออ เฮ็ดบุญนำ ได้ลุ้นโชคนำ เออ นี่ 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 บักหล้านี่เพิ่นได้นี่ บักหล้านี่เพิ่นได้นี่ นี่
มาแจ้งแล้ว แจ้งแล้ว บางทีแจ้งแล้ว
นี่เห็นบ่ นี่บ่ผู้จับได้น่ะ เอ้ย นี่ นี่ นี่ครับ นี่ผู้ชม นี่เพิ่นจับได้เด้อ เออ นี่ นี่
โชคดีหรอก
นี่ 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 เพิ่นตั้งโชคดี นี่ นี่ครับ นี่คนโชคดี คนที่จับถืกนี่ อ่ะ เพิ่นได้แล้วงัวตัวหนึ่ง เออ
โอ้ย อย่าหันหนีติล่ะ หนึ่ง สอง
เออ เออ เอา เอา เฮ็ดดีใจนำเพิ่น อ่ะ นี่นะครับ เพิ่นได้งัวตัวหนึ่ง เออ
ได้แล้วบ่งัวน่ะ
ได้แล้ว
เดียว 20 บาท
ได้ 20 บาท จับได้แล้วเนี่ย เหลืออยู่ตัวหนึ่งบาทนี่ เออ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ บักหล้าเพิ่นจับได้ เพิ่นดีใจนำกัน เพิ่นมาเบิ่งแล้วนี่งัว อ่ะ ไปเบิ่งแล้วงัว บ่แม่นของปลอมเด้ ของแท้เพิ่นว่า เออ งัวออกแล้ว ขนาดงัวออกแล้ว คนก็ยังมารอจับอีกอยู่เลยครับนี่ เฮ้ย เต็มเลย โอ้ย เฮ็ดบุญนำได้ลุ้นโชคนำเพิ่นว่า เออ ที่เหลือเพิ่นก็บ่มีแต่งัวอย่างเดียวเด้อ เพิ่นก็มีพัดลม มีอีหยังนำหลายอย่างครับ เพิ่นของใช้ของสอยในครัวเรือนนี่แหละครับ ของใช้ของสอยในครัวเรือนนี่ครับ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วเด้นี่ ทยอยมาแล้วนี่ เออ บางคนก็ได้พัดลมก็ถือ นี่แหละครับ นี่ได้พัดลมนี่เพิ่น เออ งัวยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งเพิ่นว่าน่ะ เออ แต่ว่าตัวหนึ่งออกแล้ว
เจ๊ไหนได้หัว เจ๊ไหนล่ะ เจ๊ไหนได้หัว
เอา นี่ครับ เอาผู้ชมมาเบิ่งมาลุ้นนำเพิ่น เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมีเจ้าของแล้ว งานวัด โอ้ มันสนุกสนานกันขนาดนี้ครับ ทำบุญนำได้ลุ้นโชคนำเพิ่นว่า
อาจจะไม่เพียงพอนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่บ่ได้จับ อาจจะคืนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะได้คืนเงินสำหรับท่านที่ซื้อบัตรมาแล้วนะครับ อาจจะได้คืนเงินนะครับ เพราะว่าฉลากมันอาจจะบ่เพียงพอสำหรับผู้ที่ซื้อมานะครับ แต่ว่าผู้ใดบ่ได้จับนะครับ ให้จับถือใบฉลากไว้นะครับ เพื่อจะคืนเงินนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฉลากมันอาจจะบ่เพียงพอนะครับ
คนแน่นคือเก่า
ครับ
ฉลากเบิด
คนยังแน่นคือเก่า ฉลากเบิดแล้ว <laughs> ฉลากเบิดแล้ว เอ้า ฮะ ของเบิดหรือฉลากเบิดบาดนี้ ฮะ โอ้ คนยังแน่นอยู่คือเก่าอยู่
เขียนเบอร์แล้วก็หาของมาให้นะครับ
นี่ครับ นี่คนยังรอลุ้นโชคได้หลายอยู่นี่ <laughs> คักตะนายเลย เอา ของเบิดแล้ว ว่าซั่นว่าของเบิดเลย แต่ว่าคนก็ยังหุ่มอยู่คือเก่า โอ้ย คักคักคัก เออ คักบ่ว่า
สำหรับผู้ซื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือบ่หลายนะครับ เดี๋ยวสำหรับท่านที่เหลือบัตรได้ เก็บบัตรไว้ก่อนนะครับ เก็บบัตรไว้ก่อน
เอามื้อเดียวแล้วจ้า มื้อนี้เขาเอาเบิดมื้อ
ฮะ
เอาเบิดมื้อ
เอาเบิดมื้อเลยบ่ เอาแบบไหนล่ะ
เอาแบบนี้ละ
เอาแบบนี้ล่ะดิ เออ เอา เอา นี่ครับ เอา เพิ่นมาให้เจ้าเอามื้อเดียว เพิ่นว่า เออ เอาผู้เดียวก็เอา
เพิ่นเบอร์ 2 ครับ เดี๋ยวในช่วงประกาศไปแล้วครับว่าสำหรับผู้ที่บ่ได้จับนะครับ ให้ถือบัตรไว้นะครับ เพื่อจะคืนเงินนะครับ เพราะว่าต้องขออภัยหลายๆ เพราะว่าฉลากบ่เพียงพอนะครับ ฉลากบ่เพียงพอสำหรับผู้ที่ซื้อบัตรไว้จะได้คืนเงินให้นะครับ
ฉลากบ่เพียงพอ เพิ่นให้ผู้ใดซื้อบัตรไว้ เพิ่นให้ไปเอาแลกเอาเงินคืนว่าซั่น <laughs> ฉลาก โอ้ย ครับ ครับ เอา คนมารอลุ้นโชคดีๆ เลยครับมื้อนี้ ฉลากจนเบิดเลย วัดป่า อำเภอทรายมูล โอ้
พี่น้องครับ พี่น้อง ใจเย็นๆ นะครับ
ใจเย็น
สำหรับพี่น้องที่บ่ได้จับนะครับ พี่น้องที่บ่ได้จับ
เอา บาดนี้ก็ที่มารอเบิ่งหมอลำซิ่งแหละครับ บาดนี้จักหน่อยนี่ หมอลำซิ่งขึ้นก็สิเอาบรรยากาศหมอลำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันคือเก่า